สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยววันนี้พี่พาจะพามาดูต้นเดฟของพี่พาตอนกลางวันนะคะเพื่อนๆ วันนี้อากาศดีดี ให้ดูเดฟนะคะ สวยไหมคะเพื่อนๆ สวยเนาะเขาห้อยระย้าลงมา ห้อยระย้าลงมา สวยงามมากเลยนะคะเพื่อนๆ นี่พี่พาชอบมากเลยนะคะ ต้นเดฟเขาเลี้ยงง่ายค่ะเลี้ยงง่ายดูแลง่ายนะคะ ดูแลง่ายขยายพันธุ์ก็ง่ายนะคะ เอาไปวางตรงไหนก็สีเขียวของเขาก็ทำให้บ้านสวยสดชื่นนะคะเพื่อนๆอ่าขยายเดี๋ยวพอเขาห้อยลงมาเยอะๆอย่างเงี้ยเดี๋ยวพี่พาก็จะเอาไปขยายต่อนะคะ แล้วก็จะวางไว้ตามสวนตามกำแพงตาม มุมบ้านห้อยตามต้นไม้ต้นอะไรเนี่ยเขาก็จะให้ความรู้สึกเขียวสดชื่นสวยงามนะคะเพื่อนๆ ให้ดูลมวันนี้ลมอากาศดีดี บรรยากาศดีนะคะ ท้องฟ้าปลอดโปร่งมากเลยค่ะเพื่อนๆอุ้ยท้องฟ้าแจ่มใสนะคะ ท้องฟ้าแจ่มใสมากเลยวันนี้ ฟ้าเป็นสีฟ้านะคะ ท้องฟ้าเป็นสีฟ้า เมฆสีขาวสวยงามมากเลยค่ะเพื่อนๆ อากาศดีดี ช่วงนี้หัวหิน อากาศดีนะคะ อากาศดี ท้องฟ้าสดใสเลยนะคะเพื่อนๆ บรรยากาศดีๆ เหมาะมานั่งเล่นนะคะ อุ้ย โอ้ย พี่พาเดินมาเจอต้นปุง <laughs> ให้ให้ดูความ สวยงามนะคะ บรรยากาศสวยงามจริงๆ เหมาะที่จะมา เดี๋ยวพี่พากะว่าจะเดี๋ยวพี่พา ถ่ายวิดีโอเสร็จพี่พาจะไปเปลี่ยนชุดมาว่ายน้ำดีกว่าเพื่อนๆ อากาศดีเหมาะแก่การว่ายน้ำมากเลย ใครใครใครเพื่อนคนไหนจะมาว่ายน้ำกับพี่พาไหมคะ เนี่ยค่ะ น้ำใสๆนะคะ เดี๋ยวรอ เดี๋ยวรอให้คุณผู้ชายรดน้ำต้นไม้เสร็จแล้วเดี๋ยวพี่พาจะมาว่ายน้ำนะคะ เพื่อนๆ ว่ายน้ำอากาศดีมากเลย อากาศดีไม่ร้อนนะคะ ลมพัดเย็นสบาย พี่พาชอบต้นเดฟของพี่พามากเลย เดี๋ยวจะขยายพันธุ์ ขยายพันธุ์วางให้ทั่วบ้าน <laughs> ขยายพันธุ์นี้มันอาจจะช้านะคะ มันอาจจะช้ารอไม่ไหวนะคะ ต้องคงต้องใช้เวลาเป็นปีนะคะ กว่าเขาจะยาวออกมาให้พี่พาได้ขยายพันธุ์ พี่ว่าไปซื้อเพิ่ม พี่พาว่าไปซื้อเพิ่มง่ายกว่านะคะ เพื่อนๆ ไปซื้อเพิ่ม ไปซื้อเพิ่มมาวางให้ทั่วเลย เอามาห้อย เอามาห้อยให้ทั่วบ้านเลยนะคะ เพื่อนๆ ห้อยตรงระแนงตรงนี้ด้วยให้เขียวๆเลยนะคะ พี่พากะว่าจะวางไว้ตรง ตรงนี้ด้วย ตรงที่ สามเลดี้เนี่ยนะคะ ตรงเนี้ยเอาวางไว้ให้เขาห้อย หรือว่าห้อยไว้ตรงตรงเนี้ยค่ะ ตรงโรงรถให้เขาระย้าลงมาสวยๆนะคะ เพื่อนๆ เขียวๆ ให้เขียวๆทั่วบ้านเลย <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวคนเดี๋ยวคนรดน้ำต้นไม้จะบ่นแน่เลยนะคะเพื่อนๆ เพราะว่าเวลารดน้ำต้นไม้นี่เราถ้าเอาไปห้อยๆแบบนั้นน่ะ คุณผู้ชายพี่พาดิจะไม่ห้อยจะไม่รดแบบนั้นเลยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะเลอะเทอะใช่ไหมคะ ก็จะต้อง เอาลงมานะคะ เอาลงมาจากที่แขวนมาลดข้างล่างนะคะ เพื่อที่จะไม่ให้เลอะบ้านเลอะโรงรถนี่ กำลังรดน้ำอยู่ <laughs> ฟังรู้เรื่องหรือเปล่านะ <laughs> โอเค นี่ก็ให้ดูต้นเดฟของพี่พาตอนกลางวันนะคะ ว่าสวยแค่ไหน แต่พี่พาจะไปเปลี่ยนชุด มาว่ายน้ำแล้ว เดี๋ยวให้ดูอีกรอบหนึ่ง พี่พาชอบมาก เห่อของใหม่นะคะเพื่อนๆ <laughs> เห่อมาก เห่อต้นเดฟมาก อุ้ยสวย พี่พาชอบเขียวๆ เดี๋ยวไปซื้อมาเพิ่มค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวไปซื้อมาเพิ่ม เดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ